สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ คลิปทุกคลิปที่ให้แนวทางที่ให้นะคะ ไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งหรือว่าทุกรอบนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ หนึ่งค่ะ หนึ่งเก้าเหรอ เก้าหนึ่ง แล้วก็ได้วินศูนย์ห้าค่ะ นี่ ต้องวินตรงนี้นะทุกคน แปดเจ็ดสองเจ็ด ได้แปดนะ แปดหนึ่งก็อาจจะเป็นแปดเจ็ดก็ได้ เอ๊ะ ก็เป็นจริงๆอะ สองหนึ่ง เอ้ย สองเจ็ดค่ะ เอา นี่นะทุกคน โอ้ย นั่งลำบากจัง อ่า ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่นะคะ ได้อยู่นะคะ ได้อะไรไม่ได้ก็ดูกันนะทุกคน นะวันนี้ได้อะไร ดูก่อน ดูดูดูโบยดูโบยกันนะทุกคนไม่ได้อะไร อยู่ไหนแล้วเนี่ย ได้ได้แต่ไปหนึ่ง วัดฟันสี่นะทุกคน
หน้าเลยครับรถผมเลย แล้วซ้ายไปถนนใหญ่จอดหน้าเลย
ถ้ามาหนึ่งห้าเจ็ดห้าก็ตัวใครตัวมันนะทุกคน <laughs> มันเยอะแล้วไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เด่นหนึ่งห้านะคะ ก็หนึ่งห้าทั้งวันอยู่แล้วเนี่ย จะมีใบไหนก็มีแต่หนึ่งห้าไอ้คน เดา หนึ่งสี่สามทุกคน ต้องอยู่นี้หมดแล้ว สองสี่สามอยู่นี้หมดแล้วนะคะทุกคนอ่ะ ประมาณนี้แหละสำหรับ ลาว hd นอยทีวีหรือว่ายังไงต่อเดี๋ยวไปนั่งกันกันกัน อืมหนึ่งสอง ศูนย์หกศูนย์เก้าอันตัวเดียวกันนะทุกคนแค่กลับหัวกลับหางนะทุกคนนะ อ่าแล้วก็ เออ สี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดนะแล้วก็สามสองสามหกสามเก้านะคะทุกคนถ้าใครแบบใครอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะใครชอบไปแค่ สี่กับสามนะอันนี้เด่นหนึ่งกับห้าค่ะ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแป๊บนึงนะ หนึ่งสี่เก้ากับหนึ่งสองหกเนาะ น่า นะนะนะ ประมาณนี้สี่หนึ่งสามสองไม่เป็นไรอยู่ในนี้หมดแล้วล่ะค่ะ ก็เดาไปเรื่อยนะทุกคน อาจารย์เดานะรับชมเพื่อความบันเทิงนะทุกคนนะหนูก็ไม่รู้นะคะว่าแนวทางนี้ให้จะมาหรือไม่มานะคะเพราะว่า ก็ก็รู้อยู่เนาะค่ะว่าก็เป็นแค่เพียงแค่แนวทางนะทุกคนนะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะรับชมเพื่อความบันเทิงจ้ะ